สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้อยู่กับบ่าวเซมบ้านสวนครับผม บ่าวเซมสิมาอัปเดตสวนอีกมื้อนี้ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวเซมเด้อครับ บ่าวเซมกะบ่มีหยังมาให้เบิ่งหลายดอก กะสวนไร่เดียว ที่สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีก ในการที่ว่าบ่าวเซมเฮ็ดให้มันพออยู่พอกิน พอมีพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นความมั่นคงและยั่งยืนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่าวเซมเฮ็ดอยู่ไร่เดียวเนี่ย มันมีความมั่นคงบ่ มีความพอเพียงบ่ จั่งซี้นะ บ่าวเซมสิมาอัปเดตในสวนของบ่าวเซมขึ้นมาอีกในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าการที่บ่าวเซมมีที่ไร่หนึ่ง บ่าวเซมเฮ็ดอีหยังแหน่ กะบ่าวเซมกำลังปลูกนั่นปลูกนี่เพิ่มขึ้นมา ก็แก๊กๆ ในแต่ละมื้อแต่ละเว็นของบ่าวเซมกะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขึ้นมาอีกพี่น้อง ไป สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ บ่าวเซมก็ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ ปลูกนั่นปลูกนี่ อันนี้มันเกิดเองอะ <laughs> บักไก่มะเขือพวงนั่นละ ที่บ่าวเซมบอกว่ามันเกิดเองนั่นละ นี่ก็บักม่วง บ่าวเซมก็ถอนออกมาจากในบ้านพุ้น กำลังสิแจก กำลังสิแจก นี่ก็ปลูกไปนั่นปลูกอันนี้ขึ้นมาเล็กๆน้อยๆ สวนผสมผสานเนาะพี่น้องเนาะ สวนผสมผสานของบ่าวเซม นี่ก็ไม้สักนี่ เว้าไว้เลยว่าประมาณ 15 ปีหรือ 20 ปีนี่ ได้เลยต้นละ 50,000 พี่น้อง ไม้สักมีจักต้นล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 15 ต้นพี่น้อง ตีไปโลดต้นละ 50,000 พี่น้องเอ้ย อีก 15 ปี ตอนนี้ก็ 2 ปีแล้ว ต้นสักอะ ก็สิได้ตัวเนาะ มันลงแก่นลงหยังนี่ โอ้ ไม้สักทองนี่ สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ สามารถที่จะขายไม้ได้เลยแหละ แฮ่งยืดต้นขึ้นสูงๆเนี่ย โอ้ย เห็นบ่ ต้นสูงๆ เห็นบ่พี่น้อง บ่าวเซมเลาะกิ่งออก เห็นบ่ เลาะกิ่งออกให้มันยืดขึ้น ถ้าบ่เลาะกิ่งน่ะมันแตกกิ่งแตกข้าง มันบ่ใหญ่บ่โต มันสิได้สั้น เฮาต้องการให้มันสูงไง ให้ไม้มันได้เลี้ยงลำต้นขึ้นไปสูงๆพุ้น มันจะได้ไม้ยาวๆ นี่ล่ะพี่น้อง ในการที่เฮ็ดสวนผสมผสานใน 1 ไร่นะ ให้มันพอเพียง พออยู่พอกิน และมั่นคงนะพี่น้องเนาะ บ่าวเซมสิพาไปเบิ่งไอ้บ่อที่บ่าวเซมเฮ็ดขึ้นมาใหม่ นี่ครับบ่าวเซมกะเฮ็ด ขุด สระน้อยๆเลี้ยงเนื้อแดงครับผมนี่ ไว้ลดต้นทุนในการเฮาให้อาหารปลาเนาะมันก็ดี ในการที่เฮาลดต้นทุน เพราะว่าบ่าวเซมเคยบอกแล้วว่าเลี้ยงเนื้อแดงเนี่ย มัน ปลามันใหญ่ไว ให้หัวอาหารปลาบ่าวเซมบ่ใหญ่บ่ออื่นบ่าวเซมก็บ่ฮู้นะว่าเพิ่นให้หัวอาหารมันอาจสิใหญ่ก็ได้ แต่บ่อบ่าวเซมนี่บ่าวเซมลองเลี้ยงเบิ่งแล้วว่า ให้หัวอาหารมันบ่ใหญ่บ่าวเซมก็เลยลองมาดัดแปลงว่าเลี้ยงเนื้อแดง ลองเบิ่งที่แรกก็เลี้ยงในถังน้อยๆก็แก๊กๆนั่นแหละที่บ่าวเซมเคยถ่ายเบิ่งแหละครับ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเฮาได้ไอเดียในการ ที่จะเลี้ยงปลาให้มันใหญ่ขึ้นมาแล้ว เฮาก็เลยตัดสินใจ เฮ็ดบ่อเลี้ยง เลยบัดนี้ก็บ่ใหญ่ครับน้อยๆเอาเจาะนี่แหละก็พอได้ ให้อาหารปลาเนาะพอลดต้นทุนในการซื้ออาหารปลาที่บ่าวเซมบอกว่าบ่าวเซมเคยซื้อหัวอาหารน่ะ เดือนหนึ่งสองเที่ยพุ่นตอนนั้น ปลาในสระบ่าวเซมน่ะ4 ปีแล้วเด้4 ปีตั้งแต่ซื้อทีมาแล้วก็ขุดสระเลย4 ปีกว่าเก็บ5 ปีแล้วก็มี ปลายี่สบอะใหญ่อยู่ปลายี่สบอะใหญ่ตัวใหญ่อยู่ปลายี่สบอะ ปลานิ่นปลาตะเพียนน่ะปลาตะเพียนก็ใหญ่ปลานิ่นน่ะยังบ่ใหญ่แต่ว่าทุกมื้อนี่เริ่มใหญ่ทอฝ่ามือบ่าวเซมแล้วเพราะว่าบ่าวเซมเอามาขึ้นมากินมื้อนั้น หลายโตเติบ มันก็เลยในการ ดีในการที่เฮาเลี้ยงเนื้อแดงเนาะพี่น้องเนาะ นี่บ่าวเซมก็เอาตู้กระจกที่ว่า บ่ได้ใส่ก็มาเลี้ยงอีก เพิ่มเข้าไปอีกหน่อยนึง ก็พอได้ลดต้นทุนในการซื้อหัวอาหารพี่น้อง บ่ซื้อแล้วหัวอาหารทุกมื้อนี่พอ เอาแหนแดงผสมข้าวอย่างเดียว ดีมากๆเลยพี่น้อง เมื่อวานนี่บ่าวเซมก็ตัดกล้วยให้ภรรยาไป เครือหนึ่ง นี่ เริ่มใหญ่ละ ตัดอยู่เครือพูนทางไหนผุนครับ ก็ได้ไปขายเนาะพี่น้องเนาะ ผมว่าการใช้ชีวิตแบบพอเพียง ในการดำรงชีวิต ผมว่าโอเคเด้ การที่เขายืนหลัก ของพ่อหลวง ความพอเพียงเนี่ย ผมว่าสุดยอดเลยอะ ผมได้ไอเดียมาจาก พ่อหลวงนั่นแหละเพิ่นบอกไว้เนาะ เพิ่นบอกเฮาไว้ว่า การพออยู่พอกินการพอเพียง มันเป็นสิ่งที่ดีกับครอบครัว แล้วก็เฮ็ดให้เฮามั่นคงได้เด้พี่น้องในอนาคตวันข้างหน้า บ่าวเซมก็เอาสะเดาลงมามื้อนั้น ได้30กรัมพี่น้อง บ่าวเซมไปเอาลงมาสะเดา ได้30กรัมกรัมละ30 บาท พี่น้องว่าเป็นเงินเท่าไหร่นั่น คิดเบิ่งติล่ะ เห็นบ่ ก็ได้เป็นเงินแล้ว เพราะว่ายังบ่าวเซมเอา สะเดาลงมาแล้วก็ย่างปลาดุก ย่างปลาดุกแล้วก็เฮ็ดน้ำปลาหวานนะ ขายชุดละ100 100 100 100 100 100 100บ่าวเซมให้ภรรยาเพิ่นเอาไปขายตลาด มันก็โอเคในการดำรงชีวิตเนาะแต่ละมื้อ แต่ละเว้น แต่ว่าบ่าวเซมก็ขายแค่เสาร์อาทิตย์แค่นั้นนะบ่ได้ขายวันธรรมดา เสาร์อาทิตย์พอสองมื้อ นี่บ่าวเซมก็ปลูกอันนั้นไว้อีกครับนี่ หว่านผักบุ้งจีนครับนี่เฮาอยากผัดเฮาก็เอาขึ้นไปผัดได้จ้ะ เห็นบ่เฮาอยากต้มใส่ข้าวต้มเฮาก็ต้มได้ นี่ก็บ่าวเซมก็ปลูกไอ้ อันนี้ก็ที่เป็นกระถาง อีตูไทย หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นอีตูไทยเนาะแต่ว่าทั้งคนไทยเขาก็เอิ้น ใบ อหยัง ใบกะเพราบ่าวเซมก็ <laughs> ใบกะเพราเนี่ยพี่น้อง เนี่ยนั่นแหละ สองอ่างพุ่นบ่าวเซมก็ว่าสิปลูกไอ้ใบนางรัก ทั้งพุ่นใบอีตูลาวใส่เข้าไปบ่าวเซมหยอดข้าวโพดไปหลายหลุมเติบรอบๆนี่ ยังบ่เกิดให้ได้นี่ครับนี่ หยอดไว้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 ขุดหลุมหยอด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 เพราะว่าเฮาได้หดน้ำแล้วนะเฮาได้หดน้ำอยู่แล้วบัดทีนี้ก็เลยกลายว่า น้ำมันลงซึมไปนี่ให้มันไปถือกับไปข้าวโพดเฮาโลดนะนี่เห็นบ่บ่าวเซมก็ หยอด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 ถิ่มไว้เลาะหัวไปพุ่นเลาะพูนพุ่นเลาะสระไปพุ่นก็หยอดไป พอได้ หามันใหญ่ขึ้นมาเกิดขึ้นมาเขาก็จะได้กินเพราะว่าบ่าวเซมเคยปลูกอยู่ทั้งพุ่นน่ะเอาเบี้ยเอ้ยบ่แม่น เอาเมล็ดพันธุ์ที่บ่าวเซมมีไว้อยู่แล้วนะพี่น้อง เมล็ดพันธุ์ของบ่าวเซมปลูกตั้งแต่กี่ซื้อครั้งเดียว เขาก็ได้เมล็ดพันธุ์แล้วเนาะ ข้าวโพด ถั่วพูถั่วลาย ถั่วยาวจังซี่ถั่วฝักยาวจังซี่เขาก็ได้เมล็ดพันธุ์แล้วบ่าวเซมมีหมดเลย เมล็ดพันธุ์พวกที่บ่าวเซมปลูกอ่ะ ทีนี้มันก็บ่ได้ปลูกทั้งพุ่นบ่าวเซมก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ก็เอามาปลูกนี่แหละมันนี่เอาปลูกทั้งนี้เพราะว่าทั้งนี้น้ำมันบ่ท่วม หน้าฝนน่ะบ้านบ่าวเซมน่ะน้ำมันท่วมหม่องพุ่นหมดเลย มีอย่างเดียวคือถมแค่นั้นแหละ น้ำมันไหลลงมาน้ำฝนเนี่ยบ่แม่นน้ำมาจากทางอื่นเนี่ยน้ำฝนเนี่ย ท่วมพี่น้อง นี่ สวนบ่าวเซมกะน้อยๆ ในความพอเพียงเนาะไร่หนึ่งเฮ็ดให้เฮา มีอยู่มีกิน แล้วก็พอเพียงแล้วก็ยั่งยืนพี่น้องผมว่า บางคนเขาอาจจะว่า ไร่หนึ่งเนี่ย มันบ่พอดอก เนาะ แต่ว่าสำหรับผมนะ บ่าวเซมนะ ไร่เดียวเนี่ย บ่าวเซมพอเพียงเลย คือบ่อีหยังมากมายนะ บ่หนักในการทำสวน บ่หนักในการดำรงชีวิตของเฮา เฮาอยากไปไสเฮาก็ได้ไปเลยพี่น้อง ถ้าเฮามีแค่นี้นะ เฮาเฮ็ดของก๊อกๆแก๊กๆขาย ก๊อกๆแก๊กๆในสวนเนี่ย เฮาขายก็ได้เงินมาเนาะ ซื้อผงชูรส ซื้อน้ำปูน้ำปลา เสียค่าน้ำค่าไฟ แม่นบ่ล่ะ พี่น้องว่าบ่ มันก็ต้องเป็นอย่างสั้นอยู่แล้วเนาะ แต่คนเพิ่นมีหลาย เพิ่นเฮ็ดเป็น 10 ไร่ 20 ไร่นั่น เพิ่นเฮ็ดธุรกิจของเพิ่นแล้วนั่น เป็นธุรกิจนั่น อันนั้นก็ดีใจนำอยู่พี่น้องนั่น เพิ่นสู้เอา เพิ่นเฮ็ดเอานั่น ดีใจนำ แต่ว่าในการที่บ่าวเซมบอกว่าในการพอเพียงของบ่าวเซมเนี่ย 1 ไร่ มันคือความมั่นคงของพ่อหลวงเฮาบอกว่า ความมั่นคงยั่งยืน แล้วก็พอเพียงเนี่ย ใน 1 ไร่เนี่ย มันพอดีพอดีนะพี่น้องนะ กับชีวิตสองตายายนะ ผมกับภรรยาจั่งซี้นะ สองคนนะ อยู่ในสวนนี่ ก็บ่ได้อีหยังมากมายเนาะ ก็แค่อยากให้พี่น้องได้ว่าเบิ่งว่า การดำรงชีวิตสองคนตายายนี่ มันก็พอเพียงเด้ ในการที่เฮามีไร่หนึ่งไร่จั่งซี้นะ อยากให้คนที่เพิ่นบ่มีได้มีแรงผลักดันในการที่ว่าอยากมีที่มีทางปลูกบ้าน แล้วก็เฮ็ดสวนเล็กๆน้อยๆ ไว้ได้กินยามเฒ่ายามแก่เนาะพี่น้องเนาะ ผมว่ามันก็โอเคสำหรับว่า นั่นก็เป็นปุ๋ยหมักแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นใกล้สิได้ใช้แล้วนั่น จักหน่อยก็ไอ้สลายลงไปเป็นปุ๋ยให้บ่าวเซมนั่นเนาะ นี่ก็เริ่มใหญ่แล้ว นี่ละ บ่าวเซมก็บ่มีอิหยังมาอัปเดตแต่ละมื้อแต่ละมื้อให้พี่น้องได้เบิ่งว่าบ่าวเซมเฮ็ดอิหยังแหน่ในสวน ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแต่ละมื้อนี่ <laughs> เสือน้อยอย่าไปยุ่งลูก ไป ไป ไอ้เสือน้อยมันชอบลงเนี่ย มันชอบลงไอ้อ่างน้ำผมเนี่ย ไม่รู้เป็นไร สระใหญ่ๆ มันไม่ยอมลงนะ มันลงแต่ไอ้เนี่ย แล้วทีนี้ตัวก็เหม็นเนี่ย ลงไปในอ่างไอ้ที่ผมทำใหม่เนี่ย อ่างเลี้ยงแหนแดงเนี่ย พี่น้องเลี้ยงแหนแดง ผมกดลงไปประมาณไอ้ 50 เซนมื้อนี้นี่ แล้วผมก็ใส่ดินเข้าไป แล้วก็ใส่ขี้วัวเข้าไปมื้อวานเนี่ยแล้วแล้วล่ะ แล้วทีนี้มื้อนี้ผมก็เลยเอาไอ้แหนมาลง นี่ เลี้ยงไว้ นี่ก็กำลังสิเฮ็ดไอ้สแลมคุ้มจักหน่อยเนาะ บ่คุ้มบ่ได้ มันแดดเกินไปก็บ่ดีพี่น้อง แหนแดงมันบ่เกิด ถ้ามันแดง ถ้ามันแดดเกินไปนะ แหนแดงมันบ่เกิด พยายามให้มันมีลำไรลำไรจักหน่อย ใส่สแลมคุ้มจักหน่อยพี่น้อง จั่งบ่าวเซมเลี้ยงไว้ทางในพู้น ทางในพู้น บ่อไอ้กระถางผสมปูนพู้น งามตัวนั้น ถืกแดดแน่ บ่ถืกแดดแน่นะ ลำไรลำไรนะ งามแล้ว เริ่มงามแล้ว ก็พอได้ให้อาหารปลากิน มื้อวานนี่ไปตลาดไทก็ได้ผักมาให้เนาะพี่น้อง ได้ผักมาจากตลาดไทก็เอามาให้มันกินเด้อพี่น้อง เห็นปะ กินกับปุ๊บปั๊บปุ๊บจับปุ๊บจับอยู่เต็มอยู่ เห็นปะ นี่อะ บางทีบ่าวเซมก็เอามาหมัก เอามาหมักเป็นในปุ๋ยชีวภาพ พู้นในถังพุ้น บ่าวเซมเฮ็ดไว้ พวกเศษหัวปูหัวปลา บ่าวเซมหมัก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 ไว้เป็น ให้มันเป็นไว้เวลาเฮาฉีดต้นหมอกต้นไม้ก็พี่น้องเนาะ ก็พยายามศึกษาใน YouTube นำช่องเพิ่น หมู่เพิ่นคือกันล่ะว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดในการทำปุ๋ยหมัก บ่าวเซมก็เฮ็ดบ่เป็นปานใดดอก แต่ว่าบ่าวเซมไปเปิดเบิ่งแล้วมันก็โอเคอยู่เด้ เป็นน้ำแล้ว บ่าวเซมเฮ็ด โอ้ เฮ็ดโดนแล้วโดน เอาหัวปลา หัวปลาในสระบ่าวเซมนี่แหละ ตัด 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 ตัดหัว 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 แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป มันก็เป็นปุ๋ยให้บ่าวเซมละ เอามาฉีดต้นไม้ได้เลยนะ ต้นนั้นผสม ในการพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวเซม กดติดตาม กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้บ่าวเซมได้เฮ็ดช่องน้อยๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็บักหว้า บักหว้าใหญ่พี่น้องนี่ บักหว้าใหญ่ บักหว้าลูกท่อหัวโปมือนี่ นี่ปลูกไว้ แมงก็มากินยอดกินใบมัน บ่ได้ฉีดนะ บ่าวเซมบ่ได้ฉีด เดี๋ยวสิไปเอาบักขี้เหล็กมาต้ม แล้วก็สิได้เอาน้ำมันมาฉีดอยู่ บักขี้เหล็กเอามาฉีด หนึ่งไร่ของความพอเพียงจริงไหม นี่เห็นบ่ เลาะห่วงสิพี่น้องนี่ ยอดตำลึงเห็นบ่ มันเกิดขึ้นมาเองเด้พี่น้อง มันมีเขี้ยมีหยัง มันก็เกิด เห็นบ่นี่ นี่บักขนุนบ่าวเซม โอ้ อย่างใหญ่เลยพุ่น นี่เห็นบ่ แดงสุริยา นี่ ปีกายนี่ออกหนัก ออกหลายแฮง ปีนี้คือออกแค่นี้บุนี่ บ่รู้คือกัน ต้องเอาออก หน่วยดำๆ หน่วยดำๆ ต้องเอาออก นี่ ใหญ่ล่ะ ใหญ่ๆ เด้อลูกเด้อ เดี๋ยวสิได้เอาถุงมาห่อบ่ แมงบ่มีดอกมั้ง เพราะว่าจั่งใด ปีกายนี่บ่าวเซมเบิ่งแล้วแมงมันมากินอยู่เด้ บ่าวเซมสิเบิ่งก่อนว่ามีแมงบ่ บ่มีดอก ไงพุ่น เทิงๆ พุ่นอีกสองหน่วย อยู่นี่สามหน่วย เป็นห้าหน่วย ปีกายนี่ออก โอ้ย ตก นี่ เจ๊เซะ เจ๊เซะเลยพี่น้องนี่ นี่บ่าวเซมตัดไปเห็นบ่นี่ ปีกายนี่ออก นี่ น้ำสิ ปีนี้คือออกส่ำนี้บ่นี่บ่รู้คือกัน อันนี้ก็ทองประเสริฐนี่ ทองประเสริฐแต่ว่าลูกบ่ใหญ่เด้พี่น้อง ลูกบ่ใหญ่ปานใด ตัวนี้ทองประเสริฐ ลูกน้อยๆนะ <laughs> เดี๋ยวบ่าวเซมที่เอาหำมันไป เนี่ยให้มันใหญ่จักหน่อยก่อนเนี่ย ที่เอาไปให้แฟนขาย ขายในตลาดก็ขายได้อยู่เด้ หน่วยละ 20-30 บาท ก็พอได้ค่าน้ำค่าไฟค่าผงชูรสไปเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่นั่น เห็นบ่ บ่าวเซมเอาผักมาให้ปลา มันก็ตอดมับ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 อยู่ เห็นบ่น่ะ เห็นบ่น่ะ มันก็ดีโพดเด้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาได้ผักจากตลาดมา เฮาก็โยนลงไป ของที่ว่าเฮาเอามาใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ยืนหนึ่งในความพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะ ยืนหนึ่งในความพอเพียง สวนของบ่าวเซม 4 ปี เกือบ 5 ปีนี่กะ นี่กะเฮ็ดห้องน้ำตั้งแต่แรกเลยพี่น้องเลย เฮ็ดมาตอนที่มาอยู่ บ่าวเซมปลูกกระท่อมอยู่นั่นหลังหนึ่งตะกี้ แล้วก็มาเฮ็ดห้องน้ำ <coughs> ไว้ เวลาบ่าวเซมขายของกลับมา บ่าวเซมก็ได้มาพักผ่อนอยู่นี่ ก็ได้มาเข้าห้องน้ำนี่ตะกี้ นี่เห็นบ่นี่ บ่าวเซมตัดเอามื้อวันพุธ บ่าวเซมขึ้นเอา ได้หลายเติบมา เห็นบ่ มันก็เป็นเงินเด้พี่น้อง มันก็เป็นเงินให้เฮาเด้ นี่ต้นแถวนี้บ่าวเซมปลูกกันนั้น ปลูกลิ้นฟ้าต้นหนึ่ง ลิ้นฟ้าก็ได้เก็บอยู่เมื่อวานนี่ได้สองหน่วย <laughs> ออกนอกฤดู แล้วก็ไอ้ต้นยางนานี่ ต้นยางนานี่ เห็นบ่ กล้วยทั้งพี้พี่น้อง ทั้งพี้อีกของเพิ่นเด้อนี่ ปลาผือเต็ม โอ้ หกกันหก พี่น้องเอ้ย ทางเพิ่น เพิ่นบ่มาดูแลเอา นี่ กล้วยเกยก็ได้กินเด้พี่น้อง นี่ เสียตำหลอกตำลึงขึ้นไปท่าน ดึงมันลงมา นี่ <coughs> นี่ ดึงมันลงมา นี่ ให้มันขึ้นไปพัน กล้วยกำลังงามนะ กล้วยบ่าวเซม พอได้กินนี่ก็ต้นนั่นเดี๋ยวนี้ ต้นไอ้แม่ตะเคียนนั่นน่ะ ต้นนี้ ไม้ป่า บ่าวเซมปลูกไม้ป่าพร้อมเด้ ไม้ป่านี่บ่มีหยังเด้พี่น้อง ส่ำเฮาเอาเงินมาฝังไว้คือกันเด้ นี่ กล้วย กล้วยบ่าวเซมเต็มเลย เห็นปะ นี่ นี่ พุ่นอีกสองเครืออยู่ตรงพุ่นน่ะ เห็นบ่ เฮ็ดไว้พี่น้องเนาะ พอได้อยู่ได้กินไป เขาทาอยู่ว่าเซมว่า ผู้ใดมีที่มีทางก็ปลูกถิ่มไว้ มีเวลาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มีเวลาไปเบิ่งก็เฮ็ดเอา ไอ้ ขี้เคีย เห็นไหมคุณ ขี้เคียกำลังเป็นลูกเต็มเลย <laughs> เอาไหนมันมาไอ้หน่วยมันมาขยำขยำถิ่มไว้เนี่ยเกิดมาเต็มเลย มะเขือเครือ มะเขือเขียน้อยบ้านเฮาเอิ้นมะเขือเขียน้อยไว้จะตำส้มเนาะพี่น้องเนาะบีบใส่แก้วด้านก็แซ่บแซ่บเด้อ <laughs> บีบใส่แก้วด้านก็แซ่บคือกัน สวนหนึ่งไร่ ของความพอเพียงครับผม นี่แหละพี่น้อง เอามีอย่างบ่าวเซมก็มาอัปเดตให้เบิ่ง พอเป็นแรงใจให้พี่น้องเนาะให้พี่น้องได้สู่ผู้ใดมีแล้วก็ดีใจผู้ใดบ่มีก็ให้เพิ่นได้มีแห้งสู่ว่าการที่เฮามีที่มีทางขึ้นมานี่เฮาก็สามารถเฮ็ดในความพอเพียงของเฮาได้จังซี่นะพี่น้องเนาะ มี ขุดสระ ปัน แบ่งปันส่วนขุดสระเสร็จปุ๊บ ก็มาถมหม่องเฮ็ดบ้านนั่นบ่ล่ะแล้วหม่องพุ่นก็เอาไว้สำหรับปลูกของสินะมันบ่ปลูกของเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เห็นบ่ล่ะพี่น้องอย่างน้อยๆอ่ะมันต้องมีสระเด้พี่น้องไร่นึงนี่ต้องมีสระมีน้ำ มีน้ำนี่สำคัญเลยจากการที่เฮาเฮ็ดเกษตร ในสวนครัวเฮาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเอาน้ำประปาหดก็บ่ไหวเด้พี่น้องเสียค่าน้ำเขาก็บ่แม่นธรรมดาเด้ ขุดสระมีน้ำแล้วที่นี่เฮาก็สามารถที่จะปลูกอีหยังก็ได้บัดที่นี่ ในการที่เฮามีน้ำแล้วอะเนาะ นี่แหละพี่น้อง สู้ๆกันไป ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากขอบบุญขอบคุณ พี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อที่มากดติดตามที่มากด Subscribe ที่มากดเบิ้งให้บ่าวเซม เป็นกำลังใจให้บ่าวเซม บ่าวเซมก็บ่มีหยังหลายดอกก็มาอัปเดตสวน เล็กๆน้อยๆของบ่าวเซมนี่แหละให้เบิ้ง ว่าบ่าวเซมสู่มา4 ปีนี่ เกือบ5 ปีนี่มันได้ขนาดนี้นี่บ่าวเซมก็ว่าโอเคแล้วเด้ จากคนบ่มีอีหยังอะ บ่มีมูลพ่อบ่มีมูลแม่เด้พี่น้องบ่าวเซมมาเฮ็ดงานกับ กรุงเทพกับภรรยาสองคนก็พากัน ได้เงินมาก็มาหาไปกู้ธนาคารมาซื้อเอาจนผ่อนเขาหมดแล้วล่ะเรียบร้อยแล้ว ผ่อนหมดเรียบร้อย ก็ฝากขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเด้อ สุดท้ายก็กดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวเซมอีกต่อไปแน่พอได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ออกมาให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆสุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับผม